หลังจากที่มีความเคลื่อนไหวออกมาชัดเจนนะคะว่าอย่างทางฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยก็จะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลนะคะร่วมกับทางพรรครวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ประชาชาติชาติไทยพัฒนาแล้วก็ชาติพัฒนาส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งภูมิใจไทยจะไปจับมือหลักๆก็คือกับประชาชน
ค่ะ
แล้วก็เป็นธรรมแล้วก็ล่าสุดที่บอกว่าพรรคกล้าธรรมก็มีแนวโน้มที่ดีแล้วจะมีพรรคไหนออกมาอีกหรือไม่ต้องรอติดตามแต่ที่แน่ๆค่ะก็เลยเกิดเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะคะที่นัดรวมตัวกันวันอาทิตย์นี้เพื่อคัดค้านไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกเพราะไม่วางใจเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ
ใช่
โดยกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปชและนายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มคปทนะคะแถลงท่าทีหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าแม้นางสาวแพทองธารจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนยังคงอยู่เพราะยังคงอยู่ภายใต้การชี้นำและการแทรกแซงจากนายทักษิณชินวัตรและเห็นว่าไม่สามารถทำให้ปัญหาไทยกัมพูชาจบลงได้จึงไม่อาจวางใจให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ดังนั้นกลุ่มจึงจะนัดรวมตัวคัดค้านกันในวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะพร้อมกับย้ำว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องไม่อยู่ใต้อาณัติของกัมพูชาต้องยกเลิก MOU ปี 2543 ปี 2544 รวมทั้งยกเลิกกฎหมายที่เปิดทางให้มี Entertainment Complex บ่อนคาสิโนยกเลิกให้ต่างชาติมีสิทธิ์เช่าที่ดิน 99% ยกเลิกโครงการ Land Bridge และยกเลิกพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินซึ่งทั้งหมดเสนอโดยพรรคเพื่อไทยค่ะ
ถึงแม้ คุณแพทองธารชินวัตรจะพ้นจากตำแหน่งไปแต่ผลประโยชน์ทับซ้อนที่เคลือบแคลงสงสัยอยู่ก็คงดำรงอยู่ เราจึงไม่ไว้ใจ ที่จะให้พรรคเพื่อไทยที่ถูกบงการและแทรกแซงโดยคุณทักษิณชินวัตรเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะก็จะไม่พ้นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนต่อไป
เราไม่ได้สนใจว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องไม่อยู่ภายใต้อานัตของกัมพูชา หลายคนถามว่าไม่เอาชัยเกษมไม่เอาพรรคเพื่อไทย แล้วจะเอาใคร ตอบว่าใครก็ได้ที่รับเงื่อนไขของประชาชน เงื่อนไขแรกคือต้องยกเลิก MOU ปี 43 ปี 44 โดยทันที เงื่อนไขที่สองต้องยกเลิกกฎหมายเกี่ยวข้อง Entertainment Complex บ่อนคาสิโนโดยทันที ข้อที่สามยกเลิกเรื่องการขายแผ่นดิน 99 ปีโดยทันที ข้อที่4เนี่ยนะครับ แลนด์บริดจ์ที่แอบไปซุกที่ 300,000 ไร่ 99 ปี จะต้องยกเลิกโดยทันที และพรบศูนย์กลางทางการเงินที่จะสร้างสกุลเงินขึ้นมาใหม่ จะต้องยกเลิกโดยทันที เพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของประโยชน์ชาติบ้านเมือง ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้ารับเงื่อนไขนี้ไม่ได้ ก็ต้องเจอการขับไล่ต่อไปไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นต้องดูเงื่อนเวลาสำคัญนะคะว่า 4 เงื่อนไขนี้ทางผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะรับได้ไหมทั้งเรื่องของการยกเลิก
ค่ะ
Entertainment Complex ยกเลิกการให้ต่างชาติมีสิทธิ์เช่าที่ดิน 99 ปียกเลิกโครงการ
ค่ะ
Land Bridge แล้วก็ยกเลิกพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินนะคะ
ก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ